สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้นสามรัฐนะคะ ประจำวันที่ สิบแปด พฤษภาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับรัสเซียตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด ห้า กับ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด ห้า สี่ แปด เจ็ด ห้า แปด เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง จับคู่ก็ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ ห้า แปด แปด ห้า เจ็ด แปด แปด เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปอังกฤษ สามกับหก ห้ากับแปด สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม หก สาม แปด หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สาม หก ห้า หก แปด สาม แปด ห้า แปด หนึ่ง ห้า สาม แปด หนึ่ง แล้วก็สาม หก แปด จับคู่ก็ สาม หก หก สาม ห้า แปด แปด ห้า หก แปด แปด หก เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเยอรมนี หนึ่งกับสี่ สามกับหก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ หก สาม หก ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สาม หก สี่ หก สาม จับคู่ก็ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สาม หก หก สาม สี่ หก หก สี่ เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะนี่ ทั้งสามแนวทางนี่เนาะ บางทีก็สลับกันออก สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยเด้อ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ